小朋友们，你们大家好 สวัสดีค่ะเด็กๆ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 4 แล้วนะคะ 第四次นะคะ สำหรับเด็กๆอนุบาล 1 幼儿อีกนะคะเด็กๆ วันนี้พี่ทรายมีเกมสนุกๆให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะเล่นกับพี่ทรายไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมจะเล่นแล้ว เราจะมีเกมทายภาพภาษาจีนจากคำบอกเล่านะคะ พี่ทรายจะมีรูปภาพอยู่สองรูปด้วยกันนะคะ ให้เด็กๆทายดูว่าคือรูปภาพรูปไหนนะคะ 准备好了吗 พร้อมหรือยังเอ่ย 好了好了好了我们来开始吧 เรามาเริ่มกันนะคะ 第一题 ข้อที่ 1 รูปที่ 1 ค่ะ รูปที่ 2 ค่ะ ฟังดีๆนะคะ ว่า老师ออกเสียงคำว่าอะไร 我我 เด็กๆคิดว่ารูปที่ 1 หรือรูปที่ 2 คะ 老师จับเวลานะคะ 一二三 หมดเวลาแล้วค่ะ เด็กๆคิดว่ารูปที่ 1 หรือรูปที่ 2 คะ 答对了 ตอบถูกต้องคือรูปที่ 1 ค่ะ เราออกเสียงพร้อมกันนะคะ 我我我 แปลว่าฉันนั่นเองนะคะ 很棒很棒我们再来看第二题 มาดูข้อที่ 2 กันนะคะ รูปที่ 1 ค่ะ รูปที่ 2 ค่ะ 老师ต้องการคำว่า 你你 จับเวลานะคะ 一二三 หมดเวลาแล้วค่ะ เด็กๆคิดว่ารูปที่ 1 หรือรูปที่ 2 คะ 答对了 ตอบถูกต้องค่ะ คือรูปที่ 2 ค่ะ คำว่า 你 ตาม老师ออกเสียงนะคะ 你你 แปลว่าเธอ เก่งมากค่ะ 再来看第三题 ข้อที่ 3 นะคะ รูปที่ 1 ค่ะ รูปที่ 2 ค่ะ 老师ต้องการคำว่า 他他 จับเวลานะคะ 一二三 หมดเวลาค่ะ เด็กๆคิดว่ารูปที่ 1 หรือรูปที่ 2 คะ 答对了 คือรูปที่สองค่ะ ออกเสียงตาม老师นะคะ 他 他 他แปลว่าเขา 我们再来看เรามาดูต่อนะคะ 第四题 ข้อที่สี่นะคะ รูปที่หนึ่งค่ะ รูปที่สองค่ะ 老师ต้องการคำว่า 老师 老师 จับเวลานะคะ 一二三 หมดเวลาค่ะ เด็กๆคิดว่ารูปที่หนึ่งหรือรูปที่สองคะ 答对了 คือรูปที่หนึ่งนะคะ 最后一题 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ ดูดีๆนะคะ รูปที่หนึ่งค่ะ รูปที่สองค่ะ 老师ต้องการว่า 同学 同学 一二三 หมดเวลาค่ะ เด็กๆคิดว่าข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ คือรูปที่สองค่ะ เราซื้อนะคะ 同学 同学 同学หมายถึงเพื่อนนักเรียน 谁答对举手 ใครตอบถูกยกมือขึ้นค่ะ เก่งมากเลย ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เด็กๆยอดเยี่ยมกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็ได้เล่นเกมอย่างสนุกสนานกันใช่ไหมเอ่ย ใครสนุกบ้างเอ่ย โอ้ หลายคนสนุกมากเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทบทวนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเด็กๆ เราค่อยมาดูกันต่อนะคะ คลิปนี้老师ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ 小朋友再见。